สวัสดีค่ะร้อยเอ็ด ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะเดินทางมาไกลถึงที่นี่ เอิงเป็นเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่มีเป้าหมาย ตั้งแต่ปี 2024 อยากมีมงกุฎเป็นของตัวเอง เอิงประกวดมาทั้งหมด 7 จังหวัด รวมทั้งร้อยเอ็ดด้วย ในวันที่ ไม่มีใครเชื่อเลยว่าเด็กคนนี้จะมงได้ ในวันที่ มีแต่คนบอกว่าไม่พร้อม ขอบคุณมาดามแพลวกับบอสนะคะ ที่เชื่อเสมอว่าหนูจะทำได้ พวกเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ท็อป 20 ขอโทษจริงๆค่ะที่เอามาไม่ได้ ขอบคุณแม่เอนะคะ ที่คอยดูแล คอยให้คำปรึกษาหนูตลอดการประกวด และทุกๆครั้งที่มาร้อยเอ็ดค่ะ หนูไม่เคยขาดที่อยู่อาศัย ขอบคุณแม่ป้อมและโรงแรมร้อยเอ็ดโฮเทลนะคะ และสำหรับสปอนเซอร์ที่น่ารักที่อยู่กับเราในทุกๆปี โรบินสันร้อยเอ็ดค่ะ เดอะพิซซ่าคอมพานีค่ะ และพี่โกลักกี้ข้าวมันไก่นะคะ และพี่ๆอีกหลายและสปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดค่ะ และตลอดเส้นทางการประกวดของหนูใน MissGrandThailand สิ่งที่หนูทำสิ่งที่ทำให้หนูสู้ในทุกๆวันคือชาวร้อยเอ็ดค่ะ ในทุกๆรายของเอิง ในทุกๆการสั่งซื้อการกดตะกร้า มีคนร้อยเอ็ดคอยกดตะกร้าให้เอิงอยู่ตลอด ขอบคุณที่ภูมิใจในเด็กคนนี้ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจในทุกๆการแข่งขัน ที่นี่เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของเอิงค่ะ และทุกการประกวด เอิงจะมาถึงวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าหากขาดสองคนนี้ พี่กอฟพี่ต๋ำบ้านมังกรทอง ขอบคุณที่คอยบ่มเพาะเด็กคนนี้ให้กลายเป็นคนที่เหมาะสม กับตำแหน่งมิสแกรนด์ร้อยเอ็ด ทุกๆครั้งที่เอิงแพ้ผิดหวัง มีพ่อคอยอยู่ข้างเวทีตลอด ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ และพาเด็กคนนี้มาถึงตรงนี้ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ทุกคำสอนทุกความรักยังอยู่กับเอิงตลอดนะคะ ขอบคุณทีมงานบ้านมังกรทอง แม่หวาน แม่ยะ พี่คุกกี้ น้องปิ่น น้องเนย มิสแกรนด์นครสวรรค์ ที่คอยดูแล คอยช่วยเหลือ คอย support ขอบคุณทุกๆคนในบ้านมากเลยนะคะ ขอบคุณห้องเสื้อค่ะ มูลเลอร์ มูลเลอร์เป็นห้องเสื้อที่ให้การสนับสนุนเอิงตั้งแต่ยังไม่มีมงกุฎ ใส่ชุดจนหมดร้านก็ยังไม่มง จนพี่เขาเสนอให้ใส่ชุดใหม่ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณร้านเช่าชุดอริสลาช็อปนะคะ ขอบคุณร้านเช่าชุดเที่ยวกันร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณห้องเสื้อศิลานันท์ค่ะ ขอบคุณ พี่อาทิคมค่ะ ขอบคุณปา GL กาเลตดีไซน์นะคะ ขอบคุณพัทรวีค่ะ แม่พัดให้ชุดมาใส่อำลาตำแหน่งในวันนี้นะคะ และห้องเสื้อสุดท้ายค่ะ เกรดเมแบงคอกค่ะ ยายคอยดูแล ยายคอยหาชุดให้ ใน final ทุกๆจังหวัด ยายต้องวิ่งไปหลังเวทีตลอด คอยเก็บชุด คอยดูชุดให้ ทำชุดยายหาย ยายก็ด่า แต่ยายก็อยากให้ยืมเหมือนเดิม ขอบคุณมากๆ ที่คอย support เด็กคนนี้ ชุดในการมาที่ร้อยเอ็ดครั้งนี้ ยายก็ไม่คิดเงิน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณช่างแต่งหน้าทุกๆคนนะคะ ที่จับหน้าเอิง แม่ต้นน้ำ แม่เป๊ปซี่ น้องโอมแต่งหน้าให้วันนี้รอบ opening นะคะ น้องคิมสตาฟค่ะ และพี่ๆช่างแต่งหน้าอีกหลายๆท่านนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ และช่างแต่งหน้าที่เป็นเพื่อนรักค่ะ โดมกับตาล โดมกับตาลเคยแต่งหน้าให้ทุกจังหวัด ต่อให้ไม่ว่างก็มา แต่วันนี้ก็มา แล้วก็มาช้าค่ะ มาดมกับตันแต่งหน้าได้ตังค์บ้างไม่ได้ตังค์บ้าง แต่ก็ยังมาแต่งให้ในทุกๆรอบ ขอบคุณที่คอย support เพื่อนคนนี้ ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหน ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันทุกเวทีนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนค่ะ ที่เอ็นดูมิสแกรนด์ร้อยเอ็ด และก็ขอบคุณพี่สกอตด้วยนะคะ พี่สกอตเป็นอีกหนึ่งคน ที่คอยให้คำแนะนำเอิงตั้งแต่มิสแกรนด์พะเยา 2024 คอยบอกให้เอิงปรับให้เอิงเป็นตัวเอง ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ และขอบคุณครอบครัวนะคะ พ่อกับแม่ พ่อพี่ชีแล้วก็พี่ชีนะคะ ที่ให้เอิงได้ทำตามในสิ่งที่เอิงต้องการ ขอบคุณมากๆที่ยัง support อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องสาวนะคะ ที่คอยให้กำลังใจน้องป๊อปปูล่าค่ะมิสแกรนด์มหาสารคาม 2025 ค่ะ น้องคอยอยู่ให้กำลังใจในทุกๆเวทีรวมถึงกล้องใหญ่ด้วยค่ะ และขอบคุณทีมพี่เลี้ยงทีมแรกนะคะ ที่ให้เอิงได้มาเป็นมิสแกรนด์อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณพ่อเมย์แม่ ขอบคุณพ่อโอเล่แม่เมย์ค่ะ ทีมสาวงามบ้านหมี่นะคะ ที่พาเอิงเข้าสู่วงการนางงามค่ะ และขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เอิงได้เป็นมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดในตอนนี้นะคะ แล้วฝากถึงน้องๆนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าใครจะได้ตำแหน่งนะคะ ขอให้รักร้อยเอ็ดเหมือนที่พี่รัก ขอให้ทำเพื่อพวกเราชาวร้อยเอ็ด และถือสายสะพายและมงกุฎของพวกเราอย่างภาคภูมิใจ และเราจะพบกันอีกครั้งในวันที่พร้อมกว่าเดิมนะคะ เอิงเอยกันชุติการพีธนัทกุล มิสแกรนด์เมืองร้อยเกินร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเอิงเอยค่ะกันชุติการปีธนัทกุลนะคะมิสแกรนด์101 2025 ค่ะ ต่อจากนี้ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ มั่นใจว่าคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆแฟนนางงามทุกๆท่านก็จะรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกเส้นทาง ที่น้องเอิงเอยได้เลือกต่อจากนี้ไปนั่นเองค่ะ